อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิวะฮดะฮ์ วัสศอลาตุวัสสลามุอะลันนบียิลลซีลานบีบะดะฮ์ บิสมิลลาฮิลอาลียิลอะซีมวัลฮัมดุลิลลาฮิกะรีมฮัมดะวะชุกรันลิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาซัยยิดิลมุรสลีน วะนบียินาวะตับบะกุลูบะนามุฮัมมัดอิบอับดุลลาห์อะลัยฮิอับดุลศอลาห์ วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิอัจมัอีน วะอะลามันอิตตะบะฮูวะดะบิดะวะติอิลายะมิดดีน ซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนาอินนะกะอันตัลอาลีมุลฮะกีม ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี รอมฎอนกะรีมครับขอความสันติสุขความเมตตาปราณีความรักความจำเริญจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงโปรดประสบแด่ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รับชมรายการอัลอามีนทีวีและหน้าต่างสนาวีที่รักและเคารพ รายการอัลอามีนทีวีและหน้าต่างสนาวีได้รับความเอื้ออนุเคราะห์ จากแซะอามีนนุตโยธิน และก็มาดีนะห์ฟาร์มที่เอื้ออำนวยสถานที่ในการถ่ายทำในการละศีลอดทุกวันนะครับบริการด้วย แบบโรงแรมห้าดาวเลย นะ และพี่น้องยังสามารถที่จะรับฟัง ทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์สี่จุดเจ็ดห้า และกำลังเรดิโอของทีมงานรอห์มะตุลอิสลามิยะห์บ้านเกาะ นำโดยบอสใหญ่ของเราท่านอาจารย์อิหม่ามอารีบุเจริญ อาจารย์ฮารุนอิสมาแอน อาจีดาวุฒิศรีสมทรงแล้วก็ทีมงานทั้งหมดเลยนะครับเป็นสำคัญกับ ผู้ที่เกี่ยวสัญญาณดูแลตรงนี้ก็คือคุณยามิลาหวังสมันคนสวยของรอห์มะตุลอิสลามิยะห์ ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติที่รักและเคารพทั้งหลาย เรา ก้าวเข้าสู่มักฟิเราะห์ ในกลางเดือนแล้วนะครับ ไวไหม พักเดียว ไปสิบสองวันแล้ว นะ ก็บอกว่าสิบคืนแห่งความขออภัยคือมักฟิเราะห์นะ สิบคืนแห่ง มักฟิเราะห์อัลลอฮ์ให้ เชิญชวนเบาขออภัย ได้ล้นเหลือ จงขอพรวอนดุอามาจุนเจือ เบาอย่าเบื่อการขอต่อพระองค์ สิบคืนแห่งขอมาอัฟเบารับรู้ ยกมือชูอ่านดุอาอย่าลืมหลง อัลลอฮ์ให้ อภัยกับเบาโดยตรง ถูกเจาะจงสิบคืนนี้ดีแน่นอนขอบคุณคุณปนัดดายีแม่เฟืองสมาชิกชมรมนครบึงกลุ่มวรรณศิลป์สุเราองค์ใหญ่ของสิบเก้าสแกโดดโยธกาบางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทรานะครับ ที่เป็นสมาชิกอยู่ในทีมงานของ อาจารย์สมศักดิ์ บุญมาเลิศอัลลอฮฺยะรฮัมนะครับ ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติที่เคารพรักทั้งหลาย เมื่อวานผมได้ได้ได้พูดถึง ในเรื่องของน้ำเนี่ยถ้าหากว่าจะทิ้งทวนหรือว่าปล่อยไปเรื่องอื่นเลย มันก็ไม่ผิดอะไรเพราะว่าเราไปแบบบารังตั๊กกะเด แต่นี่ว่าเมื่อไปแบบบารังตั๊กกะเดจะไป ให้มันเท่ก็ต้องมีเรื่องมีราวผสมผสานเข้าไป และเขาคลึงกันไป ให้มันจับใจความได้ให้มันแตะต้องได้ เพราะรอมฎอนนี้ เป็นรอมฎอนที่ อัลลอฮ์ให้กับเราเหลือล้น นะครับไม่มีรอมฎอนไหนจะเท่ากับรอมฎอนนี้แล้ว พี่น้องบอกทำไมพูดงั้นล่ะ ก็ไม่รู้ว่ารอมฎอนหน้าเราจะอยู่หรือเปล่าไงเพราะฉะนั้นรอมฎอนเนี่ยอัลลอฮ์ให้ ให้เหลือล้นแล้ว นะครับ อัลลอฮ์พี่น้องมาร่วมละศีลอดนะครับมอบอาหารให้ วันละ หนึ่งพัน บาทถึงใกล้จะหมดก็จริงไม่ต้องกลัวเพราะว่าการให้อาหารน่ะมันฟัตตรซออีมัน ใครที่ให้อาหารกับคนละศีลอด นะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ศ็อลลัตอะลัลมะลาอิกะตะฟีลายาลิ ในคืนอันรอมฎอนจากเดือนรอมฎอนนั่นแหละ ทุกคืนรอมฎอนก็จะให้มลาอิกะฮ์มาขอดุอาให้อัลลอฮฺพี่น้องเอ้ย แล้วเดือนหรือปีนี้มันจะไม่ดีกว่าทุกปีได้ไง ถามทำไมเอาก็ทุกปีไม่ได้บริจาคเป็นโล่เป็นพาย ปีนี้เอาเลยตั้งแต่วันนี้ขอดุอาอัลลอฮ์อภัยโทษนะเพราะว่า อะไรนะ มันซ้อม มันซ้อมรอมฎอนอีมานันวะฮติซาบัน กูฟิรละฮูมาตะกัดดะมมินซัมบิฮิ หะดีษนี้รอวาฮุลคอมซะรายงานโดยนักรายงานหะดีษต่างหากพี่น้องเพราะฉะนั้น อัลฮัมดุลิลละห์ แน่นอนเหลือเกินถ้าเราเราถือศีลอดเราต้องหวังอะไรหวังผลบุญ แต่ว่าอิสลามหวังมากกว่านั้นอีกหวังสุดยอดของความหวังคือหวังความเมตตาจากอัลลอฮ์ เพราะว่า รอมฎอนนั้นเป็นเดือนที่พระองค์ทรงบอกว่าผลบุญต่างๆ เออเป็นของเราเราจะ จัดการเองนะ เพราะฉะนั้นเมื่อ รอมฎอนเป็นเดือนแห่งความดีงามต่างๆเดือนแห่งความสิริมงคลเดือนแห่งมุบารักเดือนที่มีบารอกัต ฉะนั้นการนำเสนอในวันนี้ก็คือในคุณประโยชน์ของด้านการแพทย์ เดี๋ยวขออนุญาตรับพอดีคงจะมานี่แหละอัสสลามุอะลัยกุมครับ
อะลัยกุมุสสลาม
อยู่ที่บึงเตงโมมาได้เลย
ท่านอิหมัม ฮะ เออมัน อิหมัมเอ่อบอกไว้กี่คนอ่ะ
ก็ บอกได้แต่ไฟซ้อนมันมันก็ก็เอาเอาคือเพิ่มได้ไม่เป็นไร
ไม่ก็อยากจะไม่ไม่อยากจะเพิ่มไม่อยากจะเยอะเจอเยอะที่ถามเนี่ย
อ๋อไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ
ฮะ
ไม่เยอะไม่เยอะเพราะว่าต่างคนก็ต่างกลัวกันทั้งนั้นแหละ
นั่นน่ะสิ
เออไม่เยอะไม่เยอะ
ไม่อยากจะเจอเยอะเพราะว่าผมคุยกับด็อกเตอร์แล้ว
อืม ไม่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 จะเชิญเยอะได้ไงงบน้อยอ๋อเหรอ
ด็อกเตอร์ก็ เออไม่ใช่
เออ
คือมันอะไรก็ช่างก็อย่าเยอะเพราะว่าตอนนี้มันนกจอกมันก็มีปัญหาแล้ว
โอ้ยทุกที่ไม่ใช่เฉพาะน้องจอกหรอกเออทุกที่สวงเซเว่น
ที่คุยด็อกเตอร์เดี๋ยว รับบัตรดอนไปข้ามไปด้วยกัน
โอเคครับผมกำลังออกอากาศอยู่
โอเคอ่า
ครับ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 สลามกุมนี่แหละก็เพื่อนที่จะมาละศีลอดด้วยกันวันนี้พี่น้อง อัลฮัมดุลิลละห์ ก็กลัวทุกคนก็กลัว ถามว่า อย่ากลัวมาก อย่ากลัวมาก ถามต้องกลัวไหมกลัวครับ ในเรื่องโควิดวันนี้เมื่อกี้คุณอะไรนะ เดี๋ยวทักทายก่อน คุณสิริรัตน์ได้เขียนมาบอก พี่น้องเดี๋ยวละเรื่องน้ำไว้ก่อนพอมาคุยเรื่องโควิดก็เอาสักหน่อยสิริรัตน์สุธีวกุล นะครับ แล้วก็คุณสุขฤทัยนุสบัวกำลังรับชมคนแก่น้องจอคุณน้อยหอมเหมือน คุณศิริรัตน์สุธีวกุลบอกอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ น้อยหอมเหมือนอัสสลามุอะลัยกุมค่ะศิริรัตน์กำลังชมประยูนอิมามี สลามครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์น้อยหอมเหมือนก็เป็นกำลังใจให้ เยอะศิริรัตน์ก็โอ้มอบกำลังใจให้นะครับ ทั้งกำลังใจทั้งแรงใจ คุณวิรัชวิรัต มาน้อยโอ้อาจารย์ขอดุอา ให้อาจารย์มีสุขภาพแข็งแรงนะครับถ้าค่าไตต่ำนะอาจารย์ ไปหาอ้อยแดงมาต้มกินสามท่อนอาจารย์มาแก้บวชที่นี่เดี๋ยวบอกวิธีให้ คุณอาสันหมาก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 วันนี้เชิญดอกเตอรจักริดมาด้วยวันนี้ อ่าสลามอะลัยกุมนะครับ คุณศิรัตน์สุธิวกุลนะครับกำลังรับชม สามวาชัดเจนค่ะอิหม่ามและทีมงานทุกท่านอัลฮัมดุลิลละห์จำปาโต๊ะหลางแม่หานานๆเข้ามาที จำปาโต๊ะหลาง พี่น้องผู้มีเกียรติเมื่อกี้ได้ พอ พวกโทรมาบอกว่า คน มีละศีลอดหลายคนไม่ชักแน่อัลลอฮฺอักบัร แต่ถามว่ากลัวไม่ต้องกลัว อย่าไปกลัวโรคกลัวอัลลอฮ์แต่ว่าต้องอะไรป้องกันเพราะว่าอิสลามสอนว่าอัลวิกอยุตุค็อยรุนมินัลอิลาป้องกัน นะ ป้องกันแล้วก็มอบหมายไม่ใช่ไม่ป้องกันแล้วไปมอบหมาย เออไม่ใช่ว่าเออเรามอบหมายต่ออัลลอฮ์แล้วไม่ได้บอกให้พี่น้องป้องกันไม่ใช่ นั่นไม่ใช่จุดหมายของการป้องกันไม่ใช่เป้าหมาย เพราะ ซอฮาบะห์ถามนบีว่าฉันจูงอูฐมานี่ฉันขึ้นละหมาดได้เลยไหมตะวักกันอัลลอฮ์ แต่รอซูลบอกไม่ใช่ นั่นไม่ใช่ตะวักกันนั่นตะวักชุย ตะวักกันต้องทำให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็มอบหมายต่ออัลลอฮ์นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ป้องกันอัลวิกอยุตุคอยรุนมินันอิลา ป้องกันแล้วถ้ามันถึงวาระที่จะต้องเป็นมันก็ต้องเป็น กลัวก็เป็นไม่กลัวก็เป็นแต่ว่าเราเนี่ยมีดุอา อย่าลืมนะเราเป็นคนมีดุอาและป้องกันไหมป้องกันประมาทไหมไม่ประมาท นะครับ ผมเคยได้บอกว่า ศาสตร์การแพทย์ของนบีในหนังสือ ในชื่อหนังสือได้เดี๋ยวจะบอกให้หนังสือนะพี่น้องจะได้เลยในหนังสืออินมุตตัลบินนบวี ศาสตร์การแพทย์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับซอลาไซฟุดดีนอับดุลฮักเป็นคนเขียนมุสตาฟามานะแปลและเรียบเรียง บอกให้เสร็จ ในนั้นเขียนไว้ว่า ศาสตร์การแพทย์ของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหนึ่งธรรมชาติบำบัด เมื่อก่อนนี่เมื่อ ยี่สิบปีที่แล้วก็พูดเรื่องธรรมชาติบำบัดพี่น้องก็เฉยๆมาตอนหลังเออ คือฮาสมุนไพรก็พักหนึ่ง ก็ไม่เป็นเป็นไรแต่มาตอนนี้ ธรรมชาติบำบัด ยาที่เราเคยใช้กันมาตั้งแต่อ้อนต่อออด นะตั้งแต่เล็กๆน้อยๆตอนนี้ไม่คุณค่าแล้ว นั่นคืออะไร คือคืออะไรครับ คุณสุธีรัตน์เดี๋ยวคนหาคุณสุธีรัตน์ก่อน คุณสิริรัตน์สุธีวกุลเป็นคนส่งมาให้นะสาวว่าใช่ สิริรัตน์สุธีวกุล ส่งมาในในนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้วัลลอฮุอาลัม นะไม่รู้ส่งมาในไหน แม่ ในเรื่องของยาเขียว นะครับในเรื่องของยาเขียวที่มันมาดูแลป้องกันไวรัส ยายายาเขียวยาขมอะไรไม่รู้นะ เดี๋ยวคุณหา คุณสิริรัตน์ไม่เจอ เอ่อสิริรัตน์เป็นคนส่งมานะครับสาวว่าจำได้หรือจะเป็นคนอื่นก็ไม่รู้ นะเออแต่หาไม่เจอหาชื่อคุณสิริรัตน์ไม่เจอ อืม เราลองพิมพ์ที่เผื่อเมื่อกี้ไปโดน คุณสิริรัตน์ อืม นั่นจริงๆโดยหายหายไปแล้ว เอามาแล้ว คุณสิริรัตน์ครับ อ้าวส่งส่งส่งอ๋ออยู่อีกคนละลายอยู่คนละลาย ผมลืมไป ครับสลามอะลัยกุมครับสลามอะลัยกุมครับ
อยู่ไลน์นี้ค่ะ
นั่นนะสิอยู่ลายนี้แต่บังเอิญเปิดอยู่อินชาอัลลอฮ์
ค่ะวะอะลัยกุมุสสลามอยู่ไลน์นี้
เอาเอานี่
ค่ะอยู่ไลน์นี้ค่ะ อยู่ไลน์นี้
ไม่คุณอ่าคุณ
อยู่ไลน์นี้ค่ะ
ครับคุณสิริรัตน์ครับได้ยินผมไหมครับ
ค่ะวะอะลัยกุมุสสลามอยู่ไลน์นี้ ค่ะ อยู่ไลน์นี้ค่ะ อยู่ไลน์นี้
เอาเอาอธิบายเลยได้ไหมครับ
อยู่ไลน์นี้ค่ะ
อธิบายเลยได้ไหมครับ ได้ได้ยินไหมบอส ได้ยินไหม ไม่ได้ยินนะ เออ
ได้ค่ะ ฟ้าทลายโจรค่ะ
ครับเอาเล่าเล่าเล่าให้ฟังเลยมันเป็นยังไง
ฟ้าทลายโจรค่ะอาจารย์
ครับ
ได้ค่ะ ฟ้าทลายโจรค่ะ
ฟ้าทลายโจรเอาเล่าเลยมันเป็นยังไงรักษายังไง
ฟ้าทลายโจรค่ะอาจารย์ได้ค่ะ
อ๋อได้
ฟ้าทลายโจรค่ะ
เอาไหม
เสียงมันซ้อน
เขาให้
เสียงมันซ้อนไม่ได้
อ๋อมันซ้อนมันซ้อนไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ ไม่ได้นะครับอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเดี๋ยวในช่วง ช่วงที่สองจะอธิบายความขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับอัลลอฮ์ตอบแทนครับ ครับขอบคุณครับอัลลอฮ์ตอบแทนนะครับขอบคุณคุณศิริรัตน์ นะครับได้ส่งมา ชื่อฟ้าทลายโจร จริงๆไอ้อันเนี้ยมันเคยโด่งดังมาพักหนึ่ง แล้วก็หายไป เพื่อนผมเนี่ยมันกินจนไม่ขมใช่ไหมกินวันละเจ็ดใบ แต่นี่พอไปเจอคนอื่นไปเจอไอ้ หมอเภสัชบอกโอ้ยมัน ไม่ช่วยอะไรหรอกมันต้องอะไร เลิกกินอัลลอฮ์น่าเสียดาย ธรรมชาติบำบัดที่ท่านนบีบอกไว้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ เอ่อแม่ที่น่าน่าที่จะ ได้อนุรักษ์ไว้นะครับ อีกกี่นาทีในสี่นาทีสี่นาทีนะครับ พูดถึงเรื่องน้ำเมื่อวานนี้ผมพูดถึงว่า น้ำเป็นสารแห่งการดำรงชีวิตเป็นนายของเครื่องดื่มทั้งหลายพี่น้องจำได้ไหม และก็เป็นหลักสำคัญยิ่งกว่าหลักอื่นใดน้ำนะ ท้องฟ้าเกิดขึ้นจากไอของน้ำแผ่นดินเกิดขึ้นจากฟองของน้ำและอัลลอฮ์ทรงบังเกิดทุกๆชีวิตจากน้ำน้ำนี่มันสามารถพาอะไร พาตึกใหญ่ๆไป รถคันใหญ่ๆไปได้ แต่ว่าพี่น้อง มันก็สามารถทำของใหญ่ล้มได้แล้วมันก็สามารถทำของเล็ก เรียกอนุมูลอิสระ อัน ที่จะเป็นโมเลกุลเล็กๆเป็นตัวนำช่องทางเป็นเขาเรียกอะไร เป็นหัวสว่านเจาะเข้าไปในผนังเลือดในเซลล์ต่างๆนี่คือน้ำ เพราะอะไร ถามว่าอยู่ๆมันมันมันทำได้ไหม มันทำได้ แต่ว่า มันไม่ใช่ส่วนเยอะน้ำที่ทำได้แน่นอนเลยที่เข้าเป็นอนุมูลเล็กๆเนี่ยมีอยู่น้ำเดียวคือน้ำซัมซัม แล้วถามว่าอัลลอฮ์ให้สติปัญญากับมนุษย์เนี่ย สุดยอดไหมล่ะพี่น้อง ให้มาสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นวิวัฒนาการต่างๆนี่อัลลอฮ์ให้แต่ว่าให้สติปัญญามนุษย์มาคิดมาค้น เราต้องชุกรต่ออัลลอฮ์ เพราะฉะนั้นไอ้น้ำที่มันจะมาเป็นโมเลกุลเล็กมันก็ต้องมีนักวิทยาศาสตร์ที่ค้นคิดค้นพบขึ้นมานะ อะไรที่มันเกิดแรงสั่นสะเทือนของขั้วโลกเหนือเนี่ยที่มันกลายมาเป็น เอ่ออะไรนะ น้ำที่มีโมเลกุลเล็ก เอ่อ เขาบอกว่ามันเป็นยุคของเราอีก สี่ห้า ปีเราอาจจะไม่ต้องกินอะไร ไม่ต้องกินยา แต่จริงๆไอ้คำพูดเนี่ยผมเชื่อ ถามว่ามึงทำไมมึงเชื่อง่ายนักล่ะ ก็หมอเศรษฐีในอายุ ร้อยหย่อนนะจ๊ะ บอกไปหาหมอตอนหนุ่มๆอ่ะไปหาหมอหมอบอกเป็นเบาหวานให้ยามากินไหมไม่กินถามว่าทำไงกินน้ำอย่างเดียวกินน้ำให้เยอะกินน้ำให้เยอะเพราะน้ำนี่แหละตัวเป็นยาสำคัญพี่น้องกินยาแล้วเรากินน้ำน้อยๆสิ ไปฉี่เหม็น เออ ไปฉี่เหม็น แต่ถ้ากินน้ำเยอะๆ สีที่มันฉี่ออกมามันก็จะจางไม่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 เข้มข้น นั่นเพราะแสดงว่า ไตเราเริ่มจะมีปัญหา การกลั่นกรองการ ตับไตเราเริ่มเริ่มมีปัญหา พอไตมีปัญหาเนี่ย มันมีสองวิธีจะหายไม่หายวัลลอฮ์รับบางคนเขาก็หายบางคนเขาก็ไม่หาย ไม่ใช่ว่าที่ผมบอกไปแล้วหายทุกคนคนนั่งอยู่ไม่รู้อาจจะเป็นหรือเปล่ายังไม่รู้แต่ไปเช็คข่าวมาเดือนสองเดือนที่แล้วว่าหมอบอกค่าไตลุงปกติ แต่ว่าต้องต้องดูแลเรื่อยๆเพราะเรากินยาไอ้ ละลายริ่มเลือดกินยาอะไร ตอนต่อไปถ้ามีน้ำกิน ประจำประจำก็ก็จะต้อง งดกินยาเหมือนกันเพราะน้ำคือยาพี่น้อง น้ำคือยา แล้ววันนี้เราเราต้องขอบคุณอัลลอฮ์ ที่ให้มนุษย์เนี่ยได้ค้นพบวิธีการทำให้น้ำ เป็นยา สรุปเลยไม่ต้องไปอธิบายความว่าน้ำน้ำดื่มต้องมีคุณลักษณะสิบประการต้องดูจากสีของมันจะต้องใสสะอาดบางบดได้เวลายังเราเช็คที ครับพักสักครู่ครับ